รวบไอ้ซาดิสกามโหดข่มขืนแม่ร้อยตำรวจโทนกเขาไม่ยอมขันยั่วรัดคอฆ่าจนมุมเพราะเสื้อยืดจับแล้วฆาตกรโหดฆ่าชิงทรัพย์แม่ร้อยตำรวจโทรับสารภาพสิ้นไส้เห็นเป็นคนรู้จักกันเปลี่ยนประเด็นขอร่วมเพศเอาดื้อๆเพราะเหยื่อขาวหน้าตาดีขัดขืนสุดชีวิตจึงถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมก่อนหลบหนีไปกบดานตำรวจรู้แก้วจากเสื้อยืดในที่เกิดเหตุตามลากตัวมารับกรรมหวิดโดนรุมประชาทัณฑ์เหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะที่ร้อยตำรวจโทประภาสอ่องมะลิร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพักได้รับแจ้งเหตุพบศพหญิงถูกฆ่ารัดคอหมกอยู่ในดงต้นตะไคร้ที่ชาวบ้านตัดมากองไว้จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนจะรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธานีทวิศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกวิรัตวัชระขจรผู้กำกับการเจ้าหน้าที่กองวิทยาการและมูลนิธิพิทักษ์การในที่เกิดเหตุอยู่บริเวณริมทางรถไฟห่างจากถนนเข้าวัดถ้ำเขาปูนหนองย่าประมาณหนึ่งร้อยเมตรเขตบ้านหมู่สี่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่พบศพหญิงวัยกลางคนผิวขาว นอนหงายตายอยู่บนกองใบตะไคร้ที่สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรโดยศพถูกกลบทับด้วยใบตะไคร้จนเกือบทั่วร่างมีเพียงแขนขวาที่โผล่ออกมาให้เห็นเพียงเล็กน้อยและเมื่อดึงใบตะไคร้ออกเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ตายคือนางบุษบาเทียนทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่สาม ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีเป็นมารดาของร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์เย็นจิตรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรีตรวจสอบสภาพศพอยู่ในสภาพเกือบเปลือยมียกทรงสีขาวถูกถลกขึ้นมาเหนือเต้านมเหลือติดกายอยู่เพียงชิ้นเดียวศีรษะถูกจับพาดอยู่กับง่ามต้นกระถินรัดด้วยเข็มขัดสแตนเลสที่ลำคอใบหน้าเขียวคล้ำดวงตาเหลือกถลนลิ้นจุกปากหัวเข่ามีรอยแผลถลอกลำตัวมีรอยของมีคมบาดเป็นแผลหลายแห่งซอกขาข้างอวัยวะเพศพบรอยฟันกัดเป็นจ้ำๆนิ้วนางซ้ายมีแหวนทองหนึ่งวงตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้ทั่วบริเวณห่างจากที่พบศพประมาณห้าเมตรพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนชอช้าง ศูนย์สี่สามสี่ กาญจนบุรีเป็นของผู้ตายล้มอยู่ใกล้กันพบกิ่งพุทราเปื้อนเลือดจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานร้อยตำรวจโทวุฒิพงศ์บุตรชายของนางบุษบาซึ่งทราบข่าวเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเมื่อเห็นสภาพศพถึงกับโผผวาเข้ากอดร้องไห้คร่ำครวญขณะเดียวกันก็ก้มจูบที่ปลายเท้าศพด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งเป็นภาพที่สะเทือนใจแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าร้อยตำรวจโทวุฒิพงศ์เป็นบุตรของผู้ตายซึ่งเกิดมาจากสามีเก่าคือร้อยตำรวจโทมนัสปัจจุบันหย่าร้างกันและยังรับราชการอยู่ที่จังหวัดชลบุรีผู้ตายมาแต่งงานใหม่กับนายวีระฟักเขียวอายุหกสิบเอ็ดปีโดยเปิดร้านขายของชำที่บ้านเลขที่ดังกล่าวปกติผู้ตายจะออกจากบ้านเพื่อไปซื้อของในเวลาสี่นาฬิกากลับมาถึงบ้านราวห้านาฬิกาแต่ในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามีคนร้ายมาดักรอบริเวณทางโค้งใกล้จุดเกิดเหตุผู้ตายจะต้องชะลอความเร็วจึงทำให้รถเสียหลักล้มและลากเหยื่อไปยังจุดที่ลับตาจัดการปลดเปลื้องเสื้อผ้าเตรียมลงมือข่มขืนแต่ผู้ตายพยายามขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์จึงถูกฆ่าตายดังกล่าวโดยก่อนหลบหนีไปได้นำเงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาทและสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปด้วยต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พบหลักฐานสำคัญคือเสื้อยืดคอกลมสีเหลืองปักเป็นรูปสะพานข้ามแม่น้ำแควเปื้อนเลือดจึงได้ใช้สุนัขสงครามดมกลิ่นจนสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้คนหนึ่งชื่อนายไพโรจน์เสนาบุตรนำไปสอบสวนอย่างเคร่งเครียดกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่สามมิถุนายนนายไพโรจน์ยังยืนยันความบริสุทธิ์โดยไม่มีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงต้องปล่อยตัวไป แปดนาฬิกาของวันที่สี่มิถุนายนพันตำรวจเอกวิรัต วัชระขจรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรีได้เรียกประชุมนายตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องพร้อมสั่งการให้ร้อยตำรวจเอกสมเจตสุภาจตุรัสรองสารวัตรสอบสวนเดินทางไปยังสะพานข้ามแม่น้ำแควหมู่สี่ตำบลท่ามะขามเพื่อสืบหาว่าเสื้อยืดคอกลมดังกล่าวมีขายที่ร้านใดบ้างปรากฏว่าเสื้อดังกล่าวมีขายเพียงสามร้านและเจ้าของร้านบอกว่านอกจากบรรดาชาวต่างชาติแล้วก็มีพวกควานช้างเท่านั้นที่ซื้อไปใช้ต่อมาพบว่ามีควานช้างกลุ่มหนึ่งเลี้ยงช้างให้นักท่องเที่ยวชมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเข้าไปสอบสวนทราบว่ามีควานช้างหายไปคนหนึ่งชื่อนายเสาสาลางามอายุยี่สิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สิบสามตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์โดยลากลับบ้านไปเมื่อวันที่สองมิถุนายนและยังทราบว่านายเสามีพฤติกรรมประหลาดคือชอบกัดหูช้างจนเลือดไหลโชกทุกวันเมื่อตรวจค้นห้องพักของนายเสาพบเสื้อยืดคอกลมชนิดเดียวกันแต่คนละสีอยู่หลายตัว เจ้าหน้าที่มั่นใจว่านายเสาจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อย่างแน่นอนพันตำรวจเอกวิรัตจึงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจโทประภาสอ่องมะลิร้อยเวรเจ้าของคดีนำกำลังไปจับกุมได้ขณะที่นายเสากำลังเดินออกจากโรงช้างในบริเวณฟาร์มจระเข้สวนสามพรานพอดีจึงสามารถตะครุบตัวได้โดยละม่อมผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาโดยกล่าวว่าเบื้องต้นตนอยากได้รถจักรยานยนต์ไว้ใช้สักคันจึงซุ่มหมายจะชิงเอาจากเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายบริเวณที่เกิดเหตุโดยแอบอยู่หลายคืนยังไม่สบโอกาสกระทั่งนางบุษบาขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาตนจึงถีบรถจนล้มกลับพบว่าเป็นคนรู้จักกันจึงขอโทษซึ่งนางบุษบาก็ให้อภัยตนจึงเข้าไปช่วยยกรถพร้อมกับเข็นเดินไปตามถนนในขณะเดียวกันตนเห็นว่านางบุษบาผิวขาวหน้าตาดีจึงเกิดอารมณ์ทางเพศเอ่ยปากขอร่วมหลับนอนด้วยแต่นางบุษบาไม่ยอมจึงเกิดเหตุการณ์เลวร้ายดังกล่าวแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือข่มขืนเพราะกำลังตื่นเต้นนกเขาไม่ขันเป็นจังหวะเดียวกับที่นางบุษบาฟื้นขึ้นมาตนจึงต้องฆ่าเพื่อปิดปากด้วยเข็มขัดสแตนเลสของนางบุษบาเองก่อนจะหลบหนีไปยังบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์รุ่งเช้าอีกวันก็เดินทางมายังฟาร์มจระเข้สวนสามพรานเพื่อกบดานอยู่กับเพื่อนควานช้างกระทั่งถูกตำรวจจับกุมดังกล่าวหลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายเสาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางบรรดาชาวบ้านที่ทราบข่าวมามุงดูเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ต้องคุ้มกันตัวผู้ต้องหาอย่างแน่นหนาเพราะชาวบ้านบางรายโกรธแค้นทำท่าจะเข้าไปรุมประชาทัณฑ์หลังเสร็จจากการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปคุมขังเพื่อรอส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป